วันนี้เราเอา ซี พี Axtra มาวิเคราะห์ให้ทุกท่านฟังนะฮะ ราคาหุ้นลงมาเนี่ยแบบเรียกว่า new low นะฮะที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาทเนี่ยฮะ หุ้นตัวนี้น่าเข้าหรือน่าข้ามฮะ เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอยู่กับผมเช่นเคยครับ วันนี้มีผมพี่วัดแล้วก็พี่นพเช่นเคยครับทั้งสามท่านนะฮะ งั้นผมขอเริ่มของผมก่อนนะฮะเรื่อง fundamental
ครับ
fundamental จริงๆอ่ะผมมองว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะฮะเมื่อเทียบกับที่เราเห็นตอนต้นปี คือเรารู้อยู่แล้วแหละว่า ซี พี Axtra เนี่ยเกิดนิดหนึ่งเขาทำธุรกิจค้าปลีกใช่ไหมฮะ แล้วก็เขาไปเอา Lotus มา เพราะฉะนั้นทุกวันนี้บริษัทเนี้ยมันคือสองบริษัทก็คือตัว Makro กับตัว Lotus ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วคือ Makro เนี่ยมันโอเคของมันเอง แล้วก็ Same Store Sales Growth มันก็โตได้เรื่อยๆ แต่ Lotus เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือตัวยอดขายเนี่ย traffic มันไม่ได้เยอะเท่ากับเมื่อเทียบกับ Makro แต่ว่าด้วยความที่ธุรกิจเขาเนี่ย margin ดีกว่า แต่ว่า margin ที่ดีเนี่ยพอคูณยอดขายเนี่ยมันไปโดนตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยตอนที่กลุ่มนี้เขาไปซื้อ Lotus มาจากตัว Tesco ยู เค ฮะ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยจ่ายมันก็โดนกินหมด เพราะฉะนั้นธุรกิจของ Lotus จริงเนี่ยมันอาจจะยังไม่กำไรมากนักนะฮะ แต่ Makro เนี่ยมันโอเคของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นราคาหุ้นมันก็เลยแบบช่วงที่ผ่านมามันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นมากนักนะฮะ แต่ว่าภาพถามว่าภาพวันนี้เมื่อเทียบกับภาพต้นปีเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ต่างกัน มองไปไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยผมว่าก็อาจจะยังเป็นอย่างนี้อยู่คือแมคโครดูโอเค แต่ว่าโลตัสก็ยังอยู่ในช่วงที่ยังยังต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวนะฮะ แต่มองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าข่าวดีของเขาคือเนี่ยเขาเริ่มมีเห็น synergy มากขึ้น คือตอนนี้เขาเริ่มเอา merge สาขาโลตัสกับแมคโครเนี่ยมารวมกันแล้วสองคนนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันฮะแมคโครเนี่ยมีข้อดีคือเขาจัด shelf เก่งเขาหาพวก sourcing ของเก่ง แล้วเวลาคนมาซื้อของเนี่ยมัน เวลามาแมคโครทีเดียวเนี่ยมันซื้อของได้ทุกอย่างอย่างที่เขาอยากได้ แล้วราคาเนี่ยค่อนข้างถูกด้วยนะฮะ โลตัสเนี่ยเก่งในแง่การขายพื้นที่ ถ้าท่านไปเดินโลตัสท่านจะเห็นว่ามันจะมีโซนที่เขาขายของใช่ไหมฮะ แล้วก็มีโซนที่เขาปล่อยพื้นที่ให้เช่า ให้พวกร้านค้าโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยมาเช่าเงี้ยฮะ แล้วก็มีศูนย์อาหารของโลตัสด้วยฮะ โลตัสเขาจะเก่งเรื่องนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละทำให้ margin ของเขาเนี่ยดูดีกว่าตัวแมคโครครับทีนี้สองคนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพยายามจะมารวมกันมากขึ้น เช่นให้แมคโครเนี่ยมาสอนโลตัสทำเรื่อง sourcing ทำเรื่องการจัด shelf แล้วก็ให้โลตัสเนี่ยมาสอนแมคโครเรื่องการจัดพื้นที่ การเอาขยายพื้นที่ให้มันดู efficient มากขึ้น แล้วก็รวมถึงมาให้พื้นที่ให้เช่าด้วย แล้วก็เขาเริ่มจะเอาแมคโครกับโลตัสเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันมากขึ้น ก็จะได้แบบในแง่ cost เอยในแง่จุดแข็งทั้งสองอันเนี่ยก็จะอยู่ในที่เดียวกันด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่า synergy ในแง่ใน sense เนี่ยช่วงที่ผ่านมามันมี synergy ในแง่การลดต้นทุนไปแล้ว แต่ synergy ในแง่การเพิ่มยอดขายเนี่ยการทำให้ห้างมันดูน่าเดินมากขึ้นเนี่ยผมว่าเขากำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วก็เริ่มเห็นบ้างแล้วฮะอย่างเช่นสาขาที่ผมเอามาดูรูปเนี่ยฮะเปิด ห้า ตุลาคมก็เปิดไปแล้ว แล้วก็ยอด เสียงตอบรับเนี่ยก็ดูค่อนข้างดีนะฮะและที่สำคัญมองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มค้าปลีกโดยรวมเนี่ยน่าจะได้ Impact จากเงินดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างเยอะแน่นอนเงินดิจิตอลเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนอยู่ว่ามันจะออกมาเท่าไรจะเป็นก้อนเดียวหรือเปล่าคนได้เนี่ยจะเป็นห้าสิบหกล้านคนเหมือนที่คุยที่แรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่ารูปแบบมันจะเป็นไงก็ตามเนี่ยมันต้องออกมาเพราะว่าพรรคเพื่อไทยคงไม่ยอมว่ามันจะไม่ออกมานะฮะและถ้าออกมาเนี่ยไม่ว่าจะมากจะน้อยไม่ว่าจะผ่านบล็อกเชนไม่ว่าจะผ่านเป๋าตังเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแมคโครเป็นตัวที่ผมพูดได้มั่นใจว่าน่าจะรับผลประโยชน์แน่ๆคือเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาจะบอกว่าอ่ะพวกที่เป็นห้างขนาดใหญ่เนี่ยห้ามเข้าร่วมโครงการเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะเพราะอยากจะกระตุ้นรายย่อยอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นเหมือนที่เขาทำแบบคนละครึ่งนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าโชห่วยอย่างเงี้ยฮะเวลาเขายอดขายเยอะขึ้นนะเขาต้องซื้อของมาตุนเนี่ยก็ต้องไปแมคโครอยู่ดีเพราะฉะนั้นแมคโครเนี่ยผมคิดว่าได้ประโยชน์จากเรื่องเงินดิจิตอลแน่ๆเพราะฉะนั้นยอดขายไตรมาสหนึ่งปีหน้าถ้าเกิดเงินดิจิตอลมันออกมานะฮะก็ควรจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับปัจจุบันเหมือนกันดังนั้นยอดขายที่มันก็ไม่ได้แย่มากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นขึ้นตัวขึ้นต่อเนื่องฮะเพราะฉะนั้นในแง่ fundamental เนี่ยผมคิดว่ามันดูโอเคอยู่แต่ถามว่าทำไมหุ้นมันลงมาเนี่ยในแง่พื้นฐานมันมีอะไรเปลี่ยนไหมผมมองอย่างเดียวที่อาจจะมีเปลี่ยนมากขึ้นก็คือเรื่องการแข่งขันนะฮะโดยเฉพาะจากฝั่ง ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี เนี่ยเขาตั้งเขาพยายามจะเลียนแบบ business model ของ Makro ตั้งเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Go Wholesale ขึ้นมานะก็จะจะทำแนว Makro เนี่ยคือขายของถูกขายของเป็นแพ็คนะฮะก็ดูจะมีมีการแข่งขันที่จะดูสูงขึ้นก็จริงแต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้เวลาว่าตัว ซี อาร์ ซี เขาจะทำได้หรือเปล่าเขาจะขยายสาขาได้เร็วหรือเปล่าเพราะสาขาแรกที่เขาจะเปิดเนี่ยที่ศรีนครินทร์เนี่ยจะเปิดสิ้นเดือนนี้แล้วก็ต่อไปมีข่าวว่าจะเพิ่มไปอีก สามสี่ สาขานะฮะที่ระดับระดับจังหวัดที่ท่องเที่ยวหรือคนเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่พัทยาอมตะนครอะไรเงี้ยแถวชลบุรีเงี้ยครับ ซึ่งแน่นอนช่วงแรกมันก็คงใช้เวลาในการขยายสาขาเพราะฉะนั้นเทรดต่อเออหรือหรือผลลบต่อแมคโครเนี่ยมันคงไม่ได้เยอะมากในช่วงแรกแต่ช่วงแรกเนี่ยในช่วงนี้ผมคิดว่ามีข่าวดีของแมคโครเราอยู่ทั้งเรื่องจากแจกเงินเอ่ยเรื่องตัวไฟแนนซ์ของเขาเอ่ยที่เขาก็รีไฟแนนซ์ให้มันเป็นหนี้ในประเทศแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าราคาหุ้นที่ลงมาเนี่ยอาจจะดูจะเกินจริงไปนิดหนึ่งนะฮะมาฟังแบบวิเคราะห์ทางด้านกลยุทธ์ดีกว่าพี่นพมองไงฮะ
ก็เอ่อของผมมีสไลด์ไหมครับพี่
เออผมไม่ได้เอามาโทษที
เอาละครับ
ทางนั้นขอพี่วัดก่อนได้ไหมฮะเดี๋ยวผม
ได้ครับ มาดูมุมมองทางด้านเทคนิคก่อนนะครับ มุมมองด้านเทคนิคก็โอ้โหอย่างที่คุณฟลุกบอกฮะลงมาเยอะจริงๆอันนี้เป็นลายลาย monthly นะครับแต่ว่าข้อเสียของ monthly เนี่ย มันลงมาคือมันลงมาที่แนวรับแถวประมาณยี่สิบเจ็ดนะฮะแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือเอ่อถ้าเกิดมันปิดในช่วงเอ่อสิ้นเดือนนี้นะครับแถวนี้เนี่ยราคาปิดมัน new low นะครับแล้วก็หลักเทคนิคก็มีอันหนึ่งนะครับ only close price are used ก็คือใช้ที่ราคาปิด นะครับถ้าปิดตรงนี้ก็คือลงต่อฮะ นะครับถ้าปิดแบบนี้นะฮะถ้ารอไปถึงสิ้นเดือนแต่ถ้าก่อนถึงสิ้นเดือนแล้วดิดกลับก่อนนะครับไปปิดแถวประมาณสามสิบบวกลบอย่างนี้ก็พ้นพ้นเรียกพ้นภัยไปนะครับแต่ว่าถ้าเราดูลักษณะของมันก็ oversold นะครับตอนนี้ก็ถือว่า new low ในรอบตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะครับ <coughs> ตั้งแต่ปีหนึ่งสี่นะครับถ้าเรากลับไปดูใน weekly weekly ก็เหมือนกันนะฮะ weekly มัน oversold เยอะนะครับแต่ว่า oversold แล้วเราเราสังเกตว่าระดับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยลงมาที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมเคยพูดไว้แล้วว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันซื้อได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบห้า ซื้อไม่ได้นะครับถามว่าทำไม ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะเด้งฮะแล้ว new low ใหม่ ข้อเสียนะฮะคือผมเคยพูดผมเคยพูดเปรียบเทียบฮะเปรียบเทียบเหมือนถ้าเราเจอหุ้นดีก็เหมือนเหมือน ผู้หญิงไปซื้อกระเป๋า Chanel นะครับกระเป๋า Chanel แบรนด์เนมนี่แหละครับสมมติว่าไปซื้อที่ห้าง สองแสน อ่าของใหม่ๆ สองแสน นะครับมีคนมาขายข้างนอก แสนแปด ซื้อไหม ซื้อครับเพราะว่าโอ้แสนแปดน่าจะแท้นะครับมีคนมาขายข้างนอก เก้าหมื่น ซื้อไหม ไม่ซื้อฮะทำไมอ่ะถูกเกินไปฮะเฟกแน่นอนแสดงว่าไม่ดีจริงนะครับเพราะฉะนั้น ถูกมากกับไม่ดีนะครับคือเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ไม่ใช่ว่าต่ำเยอะๆแล้วดี ต่ำเยอะๆเนี่ยกลับเป็น bear market นะครับอันนี้เป็นภาพของ weekly ปกติแล้ว weekly มันจะไม่เกิดแบบนี้แต่ว่าเกิดทุกครั้งมันจะเด้งก่อนนะครับมันจะเด้งขึ้นก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูใน daily เนี่ยมันก็จะเป็นภาพนี้ฮะ ก็คือจากจุดนี้อาจจะลงมาอีกนิดนึงนะครับมันปิดที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็ดูแนวรับที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะถ้า ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าหลุด ยี่สิบเจ็ด เนี่ยลงเยอะ ลงมา ยี่สิบสี่ โอ้หายไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหลุด ยี่สิบเจ็ด ลงเยอะนะฮะมันเหมือนที่ผมบอกว่าหลุดปุ๊บมันเป็น ต่ำลงมาไปเป็น clean traffic คล้ายๆกับภาษานี้ลองดูภาพนี้ฮะภาพนี้จะเห็นชัดพอต่ำลงมาปุ๊บเนี่ย มันไม่รู้แนวรับอยู่ไหนฮะมันมันโล่งนะครับมันเหมือนเราขึ้นทางด่วนแต่ว่าทางด่วนขาลงฮะตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็ หลุดยี่สิบเจ็ดลงเยอะฮะลงมายี่สิบสี่ถ้าไม่หลุดก็คือดิดกลับฮะถามว่าดิดกลับไปไหนก็ประมาณไปประมาณสามสิบเพราะฉะนั้นถ้าดิดกลับก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะถ้าหลุดก็เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ แหมวันนี้มีลุ้นฮะเดี๋ยวต้องฟังคุณนพก่อนฮะ
อ่าอ่าสไลด์พี่นพมาแล้วฮะเชิญพี่นพเลยฮะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็ปีนี้เนี่ยหุ้น CPAXT เนี่ยลงหนักจริงๆ เพราะว่าราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยต่ำเมื่อเทียบเทียบกับตอนโควิดเลย ตอนที่ระบาด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะลงเยอะมากนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับ ก็ผมพยายามเปรียบเทียบว่า ถ้าเป็นหุ้นค้าปลีกขนาดใหญ่เนี่ยไม่ว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ย October คือตั้งแต่ต้นเดือนถึงปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ย้อนไปสามเดือน หกเดือน แล้วก็ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย ก็จะเห็นว่าตัว CPAXT เนี่ย เป็นสีแดงเข้มเลยนะครับก็ถือว่าลงหนักกว่าเพื่อนเลยลงหนักกว่ากลุ่ม
อืม
commerce ด้วยแล้วลงหนักกว่าเซ็ตด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยโอ้โหหุ้นลงหนักขนาดนี้น่าสนใจนะนะครับแต่ผมอยากจะเรียนว่าในแง่ของ valuation เนี่ยตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวเองเนี่ยก็ถือว่าถูกจริงๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย forward พี อี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เท่านะครับแล้วก็ตัว ถ้าเราดูในแง่ของ book value เนี่ยตอนนี้เนี่ยใกล้ๆ book แล้วถ้าเกิดเป็นปี book value ปีหน้าเนี่ยต่ำกว่า book ด้วยอันนี้เนี่ยถือว่าก็น่าสนใจถ้าเทียบกับตัวมันเองในอดีตแต่ผมจะเรียนว่าเอ่อถ้าเทียบกับตัวเองในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความหมายมากนักนะครับคือถ้า คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือที่สำคัญก็คือในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขามีการ take Lotus เข้ามาคุณฟุกก็พูดไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยมันทำให้ตัวความสามารถในการทำกำไรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะเป็นแมคโครใช่ไหมครับก็อันนี้ก็ผมเอาตัวที่เป็นความสามารถในการทำกำไรของเขาเนี่ยมาให้ดูนะครับแต่หลังจากที่มีการเปลี่ยนเป็น CPAXT เนี่ยก็มีการแมคโครบวกด้วย Lotus เนี่ยจะเห็นว่าความสามารถในการทำกำไรเนี่ยลดลงนะครับตัว gross margin เนี่ยดีขึ้นเพราะว่าลักษณะธุรกิจของ Lotus เนี่ยเขาเป็นค้าปลีกก็จะมีอัตรา margin ที่ดีกว่าค้าส่งอย่าง Makro ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของ net profit margin นะครับ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี เนี่ยจะถือว่ามันเหลือ digit เดียวเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับคือถ้าราคามันลงมาแบบนี้เนี่ยแล้วปัจจัยพื้นฐานจริงๆในแง่ของความสามารถในการทำกำไรเนี่ยถ้าไม่มีโลตัสเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะซื้อนะครับแต่พอมีโลตัสเข้ามาด้วยเนี่ยมันความสามารถในการทำกำไรมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตัว valuation เมื่อเทียบกับตัวเองในอดีตเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความหมายมากนักเราต้องเปรียบเทียบกับตัวอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับก็ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเห็นว่า ผมเนี่ยเอา พี อี เมื่อเทียบกับ growth นะครับมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ book value เมื่อเทียบกับ อาร์ โอ อี ของเขานะครับก็จะเห็นว่า ตัว CPAXT เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ พูดถึง พี อี เนี่ยถืออาจจะไม่ได้แพงแต่ว่าก็ถือว่าสูงกว่าเมื่อเทียบกับตัว growth ของเมื่อเทียบกับหุ้นค้าปลีกขนาดใหญ่อื่นๆนะครับแต่ในแง่ของ book value เนี่ยถึงแม้ว่า book value เขาจะต่ำกว่าปีหน้าเนี่ยจะต่ำกว่า book value แล้วอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เท่าเนี่ยแต่ถามว่ามันเหมาะสมกับมันก็เหมาะสมกับ อาร์ โอ อี ของเขานะครับเพราะว่า อาร์ โอ อี เขาค่อนข้างต่ำครับอันนี้ก็เลยเป็นมุมมองของผมสำหรับตัวนี้ครับผม
ครับก็ถือว่าเป็นมุมมองที่แตกต่างกัน <laughs> ทั้งสามคนเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวมาโหวตกันดีกว่าฮะว่าเรามองยังไงกันนะฮะ ข้ามสองนะฮะแล้วก็เข้าหนึ่งนะฮะก็ ผมก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ผมคิดว่า มองไปข้างหน้าเนี่ย earning เขาก็น่าจะเริ่มฟื้นอันนี้แต่แต่ผมก็เห็นด้วยกับ point ที่พี่นพพูดนะคือด้วยตัวเขาเองเนี่ยในแง่การทำกำไรเนี่ยโลตัสเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้แบบเพิ่มกำไรของเขามากขนาดนั้นซึ่งผมขอเสริมเรื่องนี้นิดหนึ่งที่พี่นพบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมอี top line ที่มันดีขึ้นเนี่ยมันถึงไม่ไม่สะท้อนมาเป็นตัว bottom line นะเพราะว่าไปโดนเรื่องดอกเบี้ยจ่ายกินไปหมดนะฮะคือกำไรเขามัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหมือนกันเพราะฉะนั้น bottom line มันก็เลยแบบเหลือ เกือบเกือบศูนย์เพราะฉะนั้นกำอาร์
อืม
อี อาร์ เอ ของ Lotus เนี่ยมันก็เลยแบบหายไปครึ่งแล้วเพราะว่าไซส์ขนาดบริษัทมันใกล้ๆกันนะ
อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่เขาก็ต้องนั่งคิดกันต่อไปว่าเขาจะทำยังไงกับไอ้หนี้ก้อนนี้นะ
คือเท่าที่ผมทราบเนี่ยเดี๋ยวดอกเบี้ยจ่ายจะลดลงไตรมาสสามใช่ไหมครับคุณฟุก
ใช่แต่มาสามก็จะดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
อ่าอันเนี้ยผมผมผมอยากจะคือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันถูกจริงนะแต่อยากจะขอรอดูในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้รับจากการที่ synergy อย่างที่คุณฟุกพูดไปแล้วก็รวมถึงดอกเบี้ยจ่ายที่มันลดลงว่ามันลดลงเนี่ยลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับเรายังมีเวลาที่จะตัดสินใจและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย valuation เนี่ยตอนนี้มันถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้ถูกมากนะครับมันมีตัวอื่นที่มันถูกกว่านะครับเหมาะสมกว่าแล้วก็
อือ
ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเลือกระหว่าง CPAXT กับ ซี พี โอ เนี่ยผมเลือก ซี พี โอ ดีกว่าเพราะว่าซื้อ ซี พี โอ ตัวเดียวได้ CPAXT ด้วยถ้าเกิดเรามองว่า
อ่า
CPAXT จะดีขึ้นในอนาคต ซี พี โอ ก็ต้องดีอยู่แล้วผมถือหุ้นอยู่ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าเออ
อืมอืม
ซี พี โอ มันดูแบบตอบโจทย์ทั้งหมดเลยที่ผมคิดไปครับผม
ส่วนพี่วัดก็อย่างที่ทำกราฟให้ดูเมื่อกี้คือ upside กับ downside มันจะมาพอกันแต่
พอๆกันใช่ฮะ
พี่วัดเนี่ยชอบแนวแบบหุ้นที่มี downside ต่ำๆแล้วก็มี upside เยอะๆ
ครับ ใช่ฮะครับ
แต่ตอนนี้ซี พี โอ อาจจะยัง เอ CPAXT อาจจะยังไม่ถึงกับตรงนั้นนะฮะก็วันนี้ครบถ้วนฮะเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ แปดโมงสิบห้า เช่นเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ